สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เรามีรีวิวรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Nissan ที่ถือเป็นตำนานของรถยนต์ EV ในตลาดโลกและตอนนี้มันกลับมาในโฉมใหม่ปี 2026 ที่ทั้งสวยหรูและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย รถคันนี้ก็คือ Nissan Leaf 2026 นั่นเองครับรถไฟฟ้าที่ถูกยกระดับให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะการเชื่อมต่อและระบบความปลอดภัย เริ่มจากการออกแบบภายนอกกันก่อนเลยครับ Nissan Leaf 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดจดจากแนวคิด Timeless Japanese Futurism ที่เน้นความล้ำสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นญี่ปุ่น ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวเรียบหรูและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบปิดทึบสไตล์รถไฟฟ้า พร้อมโลโก้ Nissan แบบใหม่ที่เรืองแสงเมื่อเปิดไฟหน้า ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED Matrix Design เรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ลากต่อเนื่องเข้าหากันตรงกลาง ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้ลาดต่ำลงเพื่อช่วยเรื่องแอโรไดนามิก กันชนหน้ามีช่องลมจำลองที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ ทำให้รถแล่นได้ลื่นขึ้น เส้นสายด้านข้างของ Leaf รุ่นใหม่นี้เรียบแต่คมลู่ลมสวยงามตั้งแต่หัวจรดท้ายมือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวถัง Flat Handle ช่วยเพิ่มความล้ำยุคกระจกมองข้างออกแบบให้เล็กและเพรียวขึ้น มีระบบกล้อง 360 องศาฝังอยู่ภายในล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 หรือ 18 นิ้ว ขึ้นอยู่กับรุ่น ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงเสียดทานเมื่อขับขี่ ส่วนด้านท้ายของ Nissan Leaf 2026 ต้องบอกเลยว่าดูเท่และอนาคตสุดๆ ด้วยไฟท้ายเลดแบบเส้นเชื่อมต่อกันตลอดแนวกว้าง พร้อมโลโก้ Leaf เรืองแสงตรงกลางกันชนหลังออกแบบให้หนาและดูมั่นคง พร้อม diffuser สีดำด้านที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต นอกจากนี้ยังมีกันชนท้ายพร้อมแถบสะท้อนแสงแนวนอนที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นในยามค่ำคืน ในส่วนของขนาดตัวรถรุ่นใหม่นี้มีความยาวประมาณ 4.45 เมตร กว้าง 1.79 เมตร และสูง 1.55 เมตร ซึ่งถือว่าขยายขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นเดิม ทำให้พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นอย่างชัดเจน มาดูภายในกันครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารของ Nissan Leaf 2026 จะรู้สึกถึงบรรยากาศที่หรูหราและล้ำยุคมากขึ้น ภายในตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังสังเคราะห์คุณภาพ สูงผสมผสานวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นแนวทางของรถไฟฟ้ายุคใหม่ที่ทั้งสวยและยั่งยืน แผงแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่แบบมินิมอล ใช้เส้นสายแนวนอนยาวเต็มคอนโซลกลาง หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วแบบลอยตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย พ่วงระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและ OTA Over the Air Update ที่อัปเดตซอฟต์แวร์ได้อัตโนมัติ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งระยะทางที่ขับได้ range อัตราการใช้พลังงาน สถานะแบตเตอรี่ ระบบนำทางและโหมดขับขี่ตัวหน้าจอยังสามารถปรับการแสดงผลได้หลายแบบตามความต้องการของผู้ขับ พวงมาลัยทรงใหม่แบบ D-shape หุ้มหนังแท้มีปุ่มมัลติฟังก์ชันครบทั้งควบคุมเสียงโทรศัพท์ระบบช่วยขับ ProPILOT และ Adaptive Cruise Control ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์ดีไซน์ใหม่ที่ให้ลมกระจายทั่วห้องโดยสารรวดเร็วและสม่ำเสมอ เบาะนั่งดีไซน์ใหม่แบบ Zero Gravity Seat ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นั่งสบายลดอาการเมื่อยล้าในการขับทางไกล เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศ ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้าง และมีช่องชาร์จ USB-C สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาด 450 ลิตร และสามารถพับเบาะหลังแบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่ได้สูงสุดกว่า 850 ลิตร เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการใช้รถในชีวิตประจำวัน มาถึงจุดเด่นของ Nissan Leaf 2026 อย่าง สมรรถนะ กันบ้างครับ รถคันนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ e-Powertrain รุ่นใหม่ล่าสุดมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ให้กำลังสูงสุด 215 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 340 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อนล้อหน้า อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในประมาณ 6.8 วินาที ซึ่งเร็วกว่า Leaf รุ่นก่อนเกือบ 2 วินาทีขับขี่ได้ลื่นไหลและเงียบสุดๆ ไม่มีเสียงรบกวนของเครื่องยนต์ แถมยังมีระบบ e-Step หรือ One Pedal Driving ที่ให้ผู้ขับสามารถเร่งและชะลอรถได้ด้วยคันเร่งเพียงแป้นเดียว ทำให้การขับในเมืองง่ายขึ้นและสนุกมาก แบตเตอรี่ของ Leaf 2026 เป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด 60 กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้มีความทนทานและระบายความร้อนได้ดีขึ้น ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 480-520 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานประจำวันหรือเดินทางไกลได้อย่างสบาย รองรับการชาร์จไฟได้ 2 ระบบคือชาร์จปกติ AC Type 2 ที่ใช้เวลาชาร์จเต็มประมาณ 7 ชั่วโมง และชาร์จเร็ว DC Fast Charge CHAdeMO ที่สามารถชาร์จจาก 20%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 35 นาทีเท่านั้นถือว่ารวดเร็วและสะดวกมากสำหรับการเดินทางยุคใหม่ นอกจากนี้ Nissan ยังติดตั้งระบบ Vehicle to Home V2H และ Vehicle to Load V2L ให้สามารถใช้รถเป็นแหล่งพลังงานสำรองได้ เช่นการจ่ายไฟให้กับบ้านหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นจุดเด่นที่คู่แข่งหลายรายยังไม่มีในระดับนี้ ระบบการสะเทือนของ Leaf 2026 ถูกปรับใหม่ให้ขับนุ่มและนิ่งมากขึ้น ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมคอยล์สปริงด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link ให้ความมั่นคงสูงโดยเฉพาะขณะเข้าโค้งหรือขับที่ความเร็วสูง ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรก 4 ล้อ พร้อมระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ทุกครั้งที่เบรก ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Nissan จัดเต็มให้กับ Leaf 2026 ด้วยชุดระบบ Nissan Intelligent Mobility ที่รวมเอาระบบช่วยขับและระบบความปลอดภัยขั้นสูงไว้ครบ เช่น ระบบช่วยขับกึ่งอัตโนมัติ ProPILOT Assist 2.0 ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน